เอออันนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าศรัทธาคือความมั่นใจมโนคือความเสื่อ น้อแม่น้อง เจ้าทานป่าและก่อนเนื้อเกลือก่อนกะว่าทานแม่นเจ้าทานดอกไม้เทียนธูปมาลา บูชา พาไตรรัตน์หน่วยมานี่นอดวงแก้วมือนี้มาน้อมาแล้วมือนี้มาน้อมาแล้วมาเห็นกันนี่คือเก่าเครือวันล้านหมู่เจ้า โอ้ยมาแล้วอีพ่อลุง เครือวันฝากเป็นลูกเป็นหลานอีจะคนเด้อพ่อเด้อคุณพ่อเจ้าภาพเนาะกันเนาะ ละสาธุเด้อ ละขั้นเจ้าภาพนอนหลับให้เจ้าได้นอนเงินหมื่นเด้อพ่อเด้อ ละขั้นเจ้าภาพนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วมานี่โชดทนให้อย่ามาพานมันนะอย่ามาพาน้อแม่น้อน้อพ่อน้อ ละสาธุเด้อ ละขั้นเจ้าภาพออกจากบ้านให้เจ้าลงเด้อขุมทรัพย์เด้อพ่อเวทเด้อ ยามนอนหลับให้ฝันเห็นเลขสามตัวท้าย พ่อฝันไปพ่อฝันดีบ่เมื่อคืนได้ยินว่าฝันดีฝันดีเจ้าภาพ ยามนอนหลับให้ฝันเห็นเลขสามตัวท้ายให้ได้บายเงินล้านได้ทำงานมีตำแหน่ง สนุกนอนนับแบ่งไว้แรงเศร้านับแต่เงิน แม้นต้องการสิ่งใดให้ สมปราน จงแคล้วคลาดโพยภัย ให้หลีกหนี ให้สุขสมชุ่มชื่นรื่นฤดี ชั่วชีวิตอย่าพบผ่านมันผจญ ให้เจ้าภาพสุขสมหวังทางเครือญาติเด้อ ให้พี่น้องสุขสมหวังทางเครือญาติ สิ่งที่คาดคิดไว้ให้ได้พ้นเทวดา เทวดามาโมทนาน้ำลายไหล เทวดาฟ้าดินช่วยบันดล ให้กุศลผลบุญ คุณนำเมื่อ พา ให้เจริญเด้อก้าวหน้าให้สุขีเด้อทุกท่าน ให้เจ้าภาพสุขสำราญให้พี่น้องสุขสำราญตลอดไปเด้อทุกท่าน ได้เงินล้านใส่กระเป๋าสุขคนเด้อ ไว้น้อ ไว้นา นา ละนา สาธุสาธุสาธุกินบ่บกจงบ่หมดให้ร่ำให้รวยรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านค่ะ โอ้เว้าเรื่องเงินล้านเงินล้านเขามาแล้วบัดนี้พี่น้อง เอามาเด้อมาเด้อมาเอาโศกน้ำกันอยู่นี่ละรางวัลหนึ่งถึงห้า ข้างเคียงกับซีเมนของหมอลำละเนาะ ไปลำประดาษหน้าดูนก็ได้มาอยู่แม่ โอ้ให้หมอลำที่สองเตี๋ย เอาข้างเคียงก็พอแล้วค่ะจานบุญบ่ฮอด ไปลำประดาษหน้าดูนยอดยอดผับปลาหมอลำมือนั้นได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าค่ะเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มีเจ็ดแมนค่ะลูกก็ว่าอยู่สั่นละ เอาจารย์หน้าที่ลงศูนย์กันแล้วกันค่ะให้พี่น้องได้มวนได้ซื้นได้มวนได้เอาโศกน้ำกันวันนี้ฟ้อนเอาบุญฟ้อนต่ออายุฟ้อนเอาโศกฟ้อนเปิดทรัพย์รับโชคนะคะ งวดนี้เจ็ดมาค่ะเบิ้งตะพัน เบิ้งตะเครื่องบวงสรวงโหลด ละฝากเสียงลำมาถึงท่าน กราบลงตางามงาม สถาทานผู้เชียร์ซอย หมอลำใหญ่และรุ่นน้อย ท่านเคยจ้างมาซอยเชียร์ ละเข้าต่อไป คงได้รับความเอื้อเฟื้อจากท่านอยู่คงเดิม โปรดส่งเสริม หมอลำก่อนประยุกต์ โคศกสิ่งประยุกต์ศิลปะอีสานของเฮาไปนานๆให้คุยสานเอ่ยของเฮา ไว้ เอาเจ้าเงาวันนี้อาจารย์นักดนตรี เงาก็ได้เอา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเมื่อนี้พอเวทเขาว่ามวนมวนเอาบุญน้ำกันเอาโซ่พร้อม เดี๋ยวอีพ่อเราจะแจกลอตเตอรี่ตี อาเชิญค่ะถวายมือถวายมือวันนี้ป้อนเอาโซ่เปิดทรัพย์รับโชคทุกคนทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ อาเซิร์แม่ครัวค่ะกับเขาแซ่บแซ่บ โดยเฉพาะตำมะฮง หมอลำปลายิ่งมาตำมะฮงไหล กินได้สู้ครับ เออเพราะว่ามันมีเอนไซม์ค่ะ มันมีเอนไซม์นะคะ เออมาแล้วมาแล้วแม่ครัวแสนสวย เอาเส้นแม่เส้นมาป้อนเอาโศกน้ำกันมานี่ ป้อนเอาบุญพร้อมก็อายุไปพร้อม เอาเนี่ยลำลำเนี่ยลำลำนี่ไม่ดีดีที่สัวหาได้สัวหานั่นก็บ่ดีหาได้ดีหานั่นก็บ่สัวก็บ่สัวโอเดโอนอพี่น้องเอ้ยยังเอิงเอ้ยยังเอิงเอ้ยยังเอิงเอ้ยเด้อลุงเด้อ กันมาเด้อลุงเด้อผู้ใดกดบ่ฟังมันมาแอวดีแท้ สุดยอดค่ะคนไม่กลัวผัว โอ้ประเภทผัวบ่ยากให้มาเพราะสิบคนโหลดนี่สิเตะมวยผัวเบิ่ง อันนี้ก็ว่าสอย เอาอันนี้พ่อข้าแล้วพ่อข้าแล้วมาสั่งจอดก่อนนำบ่ข้าแล้วมาสั่งจอดก่อนนำบ่าบอกเกี้ยในจับบุญเอาเบาไปนะผู้เอวจะได้ย้อนใส่จังหวะเอวเจ้าได้ให้ย้อนใส่จังหวะให้มันเป็นสร้างสะ สร้างสะ สร้างสะสร้างสะสร้างสะเอาโชว์เอวหน่อยหมอแคน ถ้าข้าได้เงินล้านเขาอยู่พอเป็ด เอวดีๆให้ปูบังดู <laughs> สุดยอดค่ะ สร้างสาระก้องกันทันจะเอามาบ่ฟังเล่มมาเล่มมาสนใจแน่บ่แป๊บอยู่รองงานประสานจ้องบ่ตาโอนางอีโอนั่นนานั่นนายาองคือลาสอนสไลพันแก่ละแม่นแฟนไปนอขออยู่เมาจากขึ้นเด้อพี่ขออยู่เมาจากขึ้นเด้อพี่เห็นไส้มือนี่ใจน้องวางละให้ นี่ชายมีแฟนหรือยังนี่ชายมีแฟนหรือยังน้องเป็นบาตาแรกกันสบตามันปวดอุรามามองเห็นเด้อน้องมือเป้ามองต้องใจนะน้องมือเป้ามองต้องใจแล้วทำไมพี่จะไม่มองมา วันที่มาจองเธอนะ วันที่มาจองเธอนะพี่จะสาวหมอลำอย่าห่วงรักพี่น้องยอมเปิดหนทางรักพี่น้องยอมเปิดหนทางไม่ให้พี่มา มาจับรองนะ น้องเป็นหมอลำน้องเป็นหมอลำไม่เคยจะดำหรอกนะพี่จ้า รีบหาผู้ใหญ่มา รีบหาผู้ใหญ่มาเพื่อทำสัญญาส่วนเรื่องราคา น้องไม่ เอา เอาฟ้อนเอาฟ้อนฟ้อนเอาโซ่มาเดี๋ยวเพื่อนเอาโซ่มาให้เราเงินล้านเข้ามาแล้วค่ะ สนไหมเจ้าสามาลำสนบ่สนไหมเจ้าสามาลำสนบ่สีดำรอได้ซ้ำได้ห้องสองไอ้หักน้องบ่ต้องห้องแนวใดไว้ไปหาทำเวียกงานการสร้างห้ามสิไป ลำลองไปลำลองหาเมื่อเรียงพี่ว่าจะทำไก่พี่ใจมันซื้อตรงบอกคนคงมีไม่ใจสองบอกคนคงไม่ไม่ใจสองให้บอกของความรักหักเดียวเพียงมองรีบจองนะจ๊ะคนดีรีบจองนะจ๊ะคนดี ใจพี่สี่ห้องหัวใจ ไว้รีบไป ไว้ รีบไปสนไหมหัวใจไม่ช้ำคืนชายหาว่าใจดำนะคืนชายหาว่าใจดำเข้าลงจำนำนังสี่ห้องหัวใจ หากใครได้ยินเสียงลำหากใครได้ยินเสียงลำเรียกนำบัตรประจำตัว ไม่ต้องกลัวเงินทองค่ารองของมันเพียงแต่ประชาชนประกันเพียงแต่ประชาชนประกันเงินทองของมันไม่สำคัญอะไรเงินทองของมันไม่สำคัญอะไร เอาไปเรื่อยๆค่ะ แม่ขั้วก้อนที่พุ่นก็ได้เด้อกันเพราะมานานนานน้ำกันกันเองไม่ได้กันเองค่ะถวายปู ไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผทางสนใจให้เร็วไว้เลยนะ หากสนเชิญมาไปเยี่ยมก่อนนะค่าดองค่าดอกการเดี๋ยวสองน้องขอรับรองด้วยใจจริงๆด้วยเกียรติของลูกผู้หญิงน้องขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลง ท่านรักกันจริงแท้รักกันเด้อเราแม่นจริงแท้อายาฉันต้องแน่เด้อพี่เอากาวสาวลำบุรีกาวสาวเครื่องน้องแน่สิมาพี่เมืองสวรรค์พันได้เป็นเราผัวเมียเปียงบัน ได้เป็นเราผัวเมียเปียงบันน้ำพึ่งพาจันในส่วนไอ้ผู้ตืมเอาให้ลืมลาพะลูกแม่ป้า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  คิดว่าอาแม่นพ่อเกิดแก้มเพิ่งสั่งใจทั้งน้องบอแก้มเพิ่งสั่งใจทั้งน้องบอข้าโสนอย่ารอให้จองไว้จองไว้จองไว้ ให้จองไว้ อาเต้ยหามึงลงวันนี้อาจารย์นักดนตรีเฮา อาจารย์สนธยามิวสิก อาจารย์ศรีกองทองสุดรอ รอมาแล้วตัวอ้นเหงื่อคือหลายแท้ เอา ยางตายลงเร็วเมื่อกองทองกับหมอแค้นพุ่นเนาะ เออ มันหนาวแห้งทีนี่หนาวแห้งเหงื่อเลยออก อาเต้ยอวยพรเจ้าภาพกันแล้วกันค่ะ ขอให้เจ้าภาพร่ำรวยให้เจริญเจริญสุขสุขคนเด้อ ที่มารวมบวงสรวง นำคุณพ่อเวทมื้อนี้เนาะค่ะเนาะบวงสรวงองค์ปู่องค์ย่า ให้ปู่ย่าประทานพรประทานทรัพย์ประทานโชคให้พี่น้องสุขสุขคนค่ะ ดิฉันจะขอไว้พรดิฉันจะขอไว้พรจะขอวิงวอนเทพไทยขอให้ สมหรือไทยที่ท่านมาให้คำปองขอให้มีเงินทองทรัพย์สินเนืองนองเข้ามากล้นเทพเจ้าช่วยดลให้ทุกทุกคนละเจ้ามีพลังทุกทุกคนละเจ้ามีพลัง เอาฟัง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 ก่อนเอาฟัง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 ก่อนฟังหมอลำก่อนแม่หมอสมา ทุกท่านปราศจากโรคาทุกท่านปราศจากโรคาสมปรารถนาด้วยกันทุกคนสมปรารถนา ด้วยกันทุกคนสมปรารถนาทุกคนทุกท่านนะคะ ทุกคนมารวมทุกคนมารวมพบกันนี่นะแม่นบันบอนขอไว้พรในทุกทุกท่านไว้พรในทุกทุกท่านอายุยืนมัน แม่นสู่คนอายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เจ้าภาพสดชื่นสว่างทุกท่านละสดชื่นสว่างเจ้าภาพสดชื่นสว่าง ขอเสียงเจ้าภาพดังๆเลยค่ะ ให้สดชื่นและสมหวังตามใจปรารถนาเด้อค่ะเด้อ เจ้าภาพสดชื่นสว่างทุกท่านละสดชื่นสว่างสุขังพลังหัวกันให้สุขีทุกวันให้ท่านสุขสันต์เริงอารมณ์หาเจ้าภาพระทงให้รักนั้นสมมาดังใจปองขอให้พี่และน้องจะได้มองทางกายและใจได้มองทางกายและใจ นึกสิ่งใด นึกสิ่งใด